โอ้ โอ้ละนา เฮ้ ชะ
สวัสดีนะครับทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับผมงานรำวงย้อนยุคนะครับยินดีเข้าสู่อ่าเข้าสู่นะครับงานวัด หนองโนน้อย นะครับขอบคุณเจ้าภาพด้วยแล้วกันนะครับทุกทุกท่านนะครับขอบคุณพี่แดงนะครับผมที่ติดต่อเรียกหาได้ใช้พวกเราทีมงาน เจ ที Music นะครับมานะครับสร้างความสนุกวันนี้และตอนนี้ครับด้านหน้าเวทีเราได้พร้อมแล้วนะครับไม่ทราบว่านางรำนะครับพี่น้องชาวหนองโนน้อยนะครับพร้อมหรือเปล่าด้านหน้าเวทีและช่วงนี้ด้านหน้าเวทีขออนุญาตเปิดวงทำการแสดงครับ และนี่คือศาสตร์ดนตรีคีตศิลป์ อย่าให้สิ้นฉันทลักษณ์ถูกปักใส คอนเสิร์ต เจ ที Music พร้อมสร้างสรรค์ความรื่นเริงบันเทิงใจ และช่วงต่อไปนี้ พบและสัมผัส ความบันเทิง ครบ รส สดทุกชิ้นดนตรี สีสันจากเราทีมงาน วงดนตรี เจ ที Music จากจังหวัดอยุธยา ได้ณ บัดนี้ เชิญครับ และนี่คือบรรยากาศการเปิดวงในช่วงแรกของเราทีมงาน เจ ที Music จากจังหวัดอยุธยา อ๋อ Yes sir. Yeah. ขอให้รวย ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านเลย ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบนวันนี้ ให้โชคดีโชคดีและสุขเกษมเป็นปีขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยและขอให้รวยที่มาช่วยงานบนวันนี้ ให้โชคดีโชคดีและสุขเกษมเป็นปีขอให้รวยขอให้รวย
พี่เจอพี่เจอพี่พูดไว้เมื่อตอนปีถ้าคุณพี่รวยจะแบ่งเงินละที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวยหากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูให้ดูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดู ให้ดูไปด้วยรู้จะใส่ส้นสูงนุ่งส้นสูงเดินแถวสวนลุมและให้ดูโอ้ยพี่เจอพี่เจอพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วยถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่โดนไม่เล่เกินไปพี่คงอยู่ป่วยอยากเห็นบ้านเมืองเรืองอราคงจะเทียบที่บ้านคงทุกอย่างคนรวยหากเมื่อไรไปดูนะพอชมตรูให้ดูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนดูถ้าพี่ไปดูให้ดูไปด้วยรู้จะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าแล้วไปซื้อคอนเตอร์เอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้ดูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้ดูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้ดูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้ดูไปด้วย
อ๋อ Yes. เล่นแล้วจ้า
พี่เจอพี่เจอพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วยถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่ได้เกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องอราคงจะเทียมวิมาน
เรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยรอบนี้รอบปฐมฤกษ์รอบรำวงแก้บนเก้ารอบด้วยกัน เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
เรียนเชิญท่านออกมาร่วมกับพวกเราได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายกับความสุขตรงนี้ วนกลับไปได้ไหมคะวนโบกแม่วนโบก หันไปทางนู้นค่ะหันไปทางนู้นวนโบก
มา มารำร้องเพลงกับลำมาลายรำพีห้าถึงดาวมาตกสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณมถึงดาวไม่ดาวมาตกสมนาสมสมและสนุกที่ลมอยู่ตรงชมลมรักทุกคนและสมัครปักไมตรีรำวงวันนี้
เป็นเศรษฐีทุกคนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาสุขใจไทยลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเลย
กับนักร้องชายสองท่านนี้
ยังไงสิ
มีชื่อว่าไอ้ตัวเล็กค่ะ ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก
สวัสดีหนูตัวเล็ก สวัสดีหนูตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อยโอ้โห
ตั้งชื่อได้ตรงกันข้ามกับหุ่นมากเลย เสกบ้าเสกบ้าเสกบ้า ยาวครับรอบที่สองไหนๆก็มาสระบุรีแล้วเสนอผลงานเพลงรำวงสระบุรี เรียนเชิญจ้า รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงมาสระบุรีคนดีมีหน้ากันมาเถอะนะสามเจ็ดคนอื่นที่ไหนมีอะไรซื้อรำผู้ภัยและชาวขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กแล้วก็ใส่แสดงน้องแสงก็ใส่สลายเศร้าให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ ถ้าบาทคนดีเขารำจูจีขนมเพียววิหารแดงใส่เดียวต้องยืนหน้าเสียวรับมาคอยคู่รำ
น้องบัวแล้วคนดูหล่อ มันบอกเขาไม่ใจดำแค่คอยเลิกทำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ โดนผู้ชักสุดโซฟาพ่อแม่พี่จ้ามารำไกลๆหวังบัวขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
มาจ้า ชับชับชับ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีมีหน้าไกลมาถึงแล้วสามสิบหกเดือนและที่ไหนเมื่อไรเธอรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
ขอเสียงคนสระบุรีหน่อยแล้ว
พวกเหล็กแล้วก็ใส่แสดงน้องแสงก็ใส่สลายเศร้าให้พี่อายรำกับพี่ชายสร้างโรงงานดา
เรือนหอสร้างรอการดา
ขันมาจะมาวิวาเป็นสุขเอ่
เอ๊ะนางรำของเรายิ่งรำวงยิ่งแคบลงเรื่อยๆแฮะ
เริ่มเมื่อยขา เดินเยอะไม่ได้เริ่มเมื่อยแข้งเมื่อยขาเนาะ
ไขข้อไม่ค่อยดีแล้ว
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเนาะแม่เนาะ มา
เอาครับเข้าสู่รอบที่ห้านะ
รอบที่ห้าเสนอผลงานเพลง อบอุ่น รอบนี้พิเศษสาวที่ยังไม่มีผัว
ผู้หญิงหรือต้องอีกนะผู้ใหญ่หากว่าผมหนาวใจและใครจะให้กอดคอ
หากแม่คุณไหลนอนนุนอก น้องเอ๋ยพี่ขอนอนกกลางหมอน ถึงตัวตายมิยอมทายทายทอนอกเศร้าเศร้าช่างนางอนอกอ่อนช่างอ่อนอุ่นใจ
บรรยากาศรำวงในช่วงแรกตรงนี้กับการแก้บนเก้ารอบด้วยกัน
รอบนี้เป็นรอบที่ห้าแล้ว
ครับผม
แล้วพี่ต้องมายืนสูง
ลูกคอ ลูกเมียที่บ้านกำลังแย่
แล้วพี่ต้องมายืนซุ้มใต้ต้นละมาทุ่มเพื่อบน มาสำนึกรู้สึกตน ว่ามีแม่ไม้เขาแอบมอง เอาแม่ไม้ส่งเสียงหน่อยเร็ว แล้วพี่ต้องวิ่งโกยอ้าวเห็นเขาคว้ากระบองเขาจงมีเจ้าของพี่ต้องขอราไกวิ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงป่าชาเสียวไซพอเจ้าชู้บางไกลเกือบสิ้นใจ พ่อนางเอ๋ย แล้วพี่ต้องมายืนซื้อ แล้วพี่ต้องมายืนซุ้มใต้ต้นละปทุมเพอบนมาสำนึกรู้สึกตนว่ามีคน เขาแอบมอง
ลำวงแถวนี้มีเด้งด้วยเหรอ
แล้วพี่ต้องวิ่งโกยอ้างเห็นเขาคว้ากระบองเขาจงมีเจ้าของพี่ต้องขอราไกวิ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงประชาเสียวไส้
สเปคมือเบส
พอเจ้าชู้บานใจเกือบสิ้นใจ พ่อนางเอ๋ย
โดยเฉพาะเสื้อเหลืองกับเสื้อส้ม
นี่นี่นัดกันมาเลยคนหนึ่งส้มคนหนึ่งเหลืองนี่ เออ
สเปคมือเบสเลย อ่ะเราที่เจ็ดครับช่วง
รู้เถิดฉันน้องเดินมองกันนี้เดินมาดูท่าทางสนาจงไอ้ก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีไม่แล้วดีใจยังไงต้องเสียวถึงมีไม่แล้วรีบยารีบยาเรียกเธอก็โดนสิคำไม่มีไม่แล้วคุณภรรยา นมก็ไม่ใช่ลูกกันและมีสิทธิ์ย้อนยาก็ธรรมดา ของดีที่มีปากเกแวะดีดักตัวแต่เองวิราคาตัวใช่แล้วไม่เอาออกมาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวังหลวงลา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  ลิ้นดีซะด้วย
ลิ้นแฟน
เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยเร็ว
เห็นกล้องไม่ได้ เอาครับรอบที่เก้าช่วงนี้ครับผมจะไปในจังหวัดแลมบ้าครับไปไปไป
ช่วยมาพาใจลวง คิดถึงรักครั้งนั้นที่รักตัวเคยอยู่กันเป็นสุขที่มันชื่นใจชวนหากกันจะทำวนแล้วก็คงจะเป็น คำคุณรักแล้วฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับไม่ทำไม่จบไม่จำแต่ช้ำใจพันคอยจนคืนวันเวียนเดือนพันให้มันคอยตอนวันละมา แม่มียาดมยาอมยาหม่องหรือยัง
ไม่ได้บอกตรงที่ขาย
วอนลงจากพัดพาผู้รักของข้าคือจำทนฝืนฉันนอนสะอื้นน้ำสวงใจ ลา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 อยู่แห่งไหนลืมผู้ใจคนเก่า ลงยังคราควรพาใจปวนฟัน หนาวหนาวหนาวข้าวคนนั้นฉันเคียงนอน
เป็น mermaid
ออกไงของอารมณ์ใครสุดขนมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนแต่หมอนไม่เดียวดายจงเอ็นดูใจลั่นไว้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 
คุณตุ๋ย
คนไหนเอวดีสายไว้จ้าเขาบอกว่าสายตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะจ้า
จริงหรือเปล่า
ขออนุญาต
ทำไม
โอ้โหอันนี้ให้สายทั้งทั้งวันก็ยังไม่ใหญ่ขึ้นนะคะ
ไอ้ที่ใหญ่ขึ้นน่าจะเป็นพุงมากกว่า
ใครเฝ้า ลงคอย อันนี้ไม่ต้องร่วมทำบุญกับวัดหนองโนน้อยของเราด้วยแล้วกัน
อ่
ครับ
นะคะตรง
า
ผม
นี้นะคะ
อ่านะครับร่วมทำบุญกันได้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดแล้วกันเนาะ
ได้สนุกด้วยได้บุญกันด้วย
ครับผม
ที่สำคัญได้ปวดขาด้วย
ขอบคุณ
นะ
อ่า
ไม่ได้ปวดขาเขาเรียกมาออกกำลังกาย
อ่า
นะครับผมสวัสดีครับผม
นะครับผมขอบคุณ ขอบคุณด้วยครับผม
นี่ช่องอะไรนะผมลืมแล้วเมื่อกี้ก็บอกไปอ่าช่องพี่แดงจัง
อ่า
เอ้นะครับติดตามได้ในช่อง YouTube ด้วย YouTube อ่า YouTube กับช่องพี่แดงจัง
ครับผม
นะครับผมเราจะอัดนะครับบรรยากาศในงานทั้งหมดนี้นะครับผมนะครับลงช่องของพี่แดงจัง
อ่า นะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้ก็พวกเราก็เตรียมตัวรับหมายสารนะครับโดนลิขสิทธิ์เพลงกันครับ
ไม่เกี่ยวไม่โดนเราเรียกแล้วทั้งหมดนี่คือ เราเรียกลิขสิทธิ์หมดแล้ว
อ๋อเรียกลิขสิทธิ์แล้วอ๋อ
อ่าช่วงนี้เป็นรอบเหมากันขึ้นมาแล้วกันนะครับนี่เลยสำหรับเสียมืดวัสดุก่อสร้างเหมาขึ้นมาห้ารอบรอบนี้นะครับเรียนเชิญนางรำจ๋า
ครับผม อ่า ไปจ้า
ก็เป็นเพลงอารมณ์
เชิญครับเชิญครับเรามีเต้นฟรีครับเชิญเลย
ช้าช้าช้า
ใจบอกอะไรนวลเนื้อทองมากี่หลังควายกลมทู คงสมคงสันทั้งวันยันรู้เต้นจังหวะตันลุกบนหลังควายในยามเย็น
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าแต่จากงานหนาวเวลาเย็นเย็นของเรา พอคุยแล้วพาเธอคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
เที่ยวเรือเรือรอข้าวเราสีทองพอสวัยทุ่งช่อ นั่งพันไทยโยเอ็นไทยโยเอเสียงออกไปสีทองฟังเป็นเพลงตะลุง
มันไม้ใจบอกถ้าได้นางลำหัวทองมาขี่ลังควายชมทุ่ง มนต์สุขมนต์กันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยาม
เฮ ฮา ไปตามมาแล้วเมื่อยา เย็นเย็น เอาคุยแล้วมาเอาคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เที่ยวมาละเมอเพราะไร เงินมาเบลอคนซื้อคนเซอร์เธอหรือ จะมอง เข้าสู่บรรยากาศรอบที่สามจากรอบเหมาเสียมืดครับบ้า ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเมีย ใครจะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมีย ต้องขอเมียเมียไม่ช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยไม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ตายจะเมาให้ตายไม่เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟรำคาญ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเนยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนนะอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไป ยิ่งสิ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้ ขึ้นไปที่สี่เมียบนเย่เย่เมียบนเย่เย่กลัวกลัว
คุณจ่าคุณพศห้ารอบ
ครับผม
คุณแสวงหนองหนองกระถาดใช่ไหม
ครับผม
นะฮะหนึ่งรอบ เสียหนุยรีสอร์ท รีสอร์ท
อ่าฮะ
เออนี่เรียนที่ไหนมาในเขียนแบบนี้
รีซอสมา
รีสอร์ทหนึ่งรอบด้วยกันอบตเอ ละเขนใช่ไหมอ่านผิดขออภัยนะครับหนึ่งรอบ ป้าสถิตร้านค้าอนามัยสองรอบ คุณหน้าโต๊ะจีนห้ารอบ เสียกิ๊กน้องโนสองรอบในจังหวัดสามชาอาจจะจัดให้นะครับ อ่านะครับคุณกรณ์ลอตเตอรี่อ๋อคุณกรณ์นี่ขายลอตเตอรี่ใช่ไหมสองรอบ
มาไม่ใช่มือคีย์บอร์ดเหรอ
คนละกรกัน
อ๋อ
อ่านะครับเสียเอิร์ธสุพจน์ฟาร์มห้ารอบ อ๋อนี่เสียเสียเอิร์ธเสียเอิร์ธใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณครับ
นี่ข้างล่างเขาคุยกันหรือเขาจะทะเลาะกันเนี่ย
อาใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆกันก่อน อ่าเสียเอิร์ธอ่ะสะเดาะเคราะห์นักดนตรีคนละร้อยครับ
ครับผม โอ้โห เพื่อนเรียกเสียแต่เพื่อนตบหัวเสียดังแป๊ะเลยเมื่อกี้
อ๋อเขาหลอกหยอกล้อกัน
อ๋อหยอกกันเหรอหยอกซะแรง
พี่บุ๋มพี่ทินนะครับสิบรอบ อ่านะครับใครเหมาเยอะๆนี่ตบมือดังๆเลย
ครับผม
นะครับคุณแจ็คกี้อ่ะอะไรนะยายแลม
อย่าลืมด้วย
เอายายแลมก็มาด้วยเหรออ่ะหนึ่งรอบครับ
ครับผม
เสียโกงห้ารอบ
ครับผม
ทีมงานน้องโนโนอ่าน้องโนน้องโนน้อยเข้มแข็งเก้ารอบอะตบมือ
อ๋ออยู่นี่นะขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับผม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับอ่านะครับผมหมากัดหนึ่งรอบไม่รู้ใครจะชื่อหมากัด
ชื่อเพลงหรือเปล่าพี่
อ๋อ ชื่อเพลงหมากัดหนึ่งรอบอย่างเงี้ยเหรออ่า
ชื่อเพลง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 
มิ่งขวัญรีไซเคิลห้ารอบอะตบมือ
ครับผม อีกแล้วเหรอทำไมทุกคนเลยละเราเนี่ย
เออเป็นทุกคนเลย อ่ะเสียมืดเหมาขึ้นมาอีกแล้วเสียมืดวัสดุก่อสร้างอีกห้ารอบ
ขอบคุณด้วยครับผมอ๋อนี่เสียงเหมือนอ๋อ
เอานี่ก็เสียมืด เอ๊ะทำไมเป็นคนเดียวกันหมดเลยนะ อ่ะนี่เลยสารสำคัญเลย
ครับผม
เมลอนด่วนเลยของเมลอนอ่ะแล้วเพลงอ่ะที่แนะนำขึ้นมาเพลงไหนเล่นได้เดี๋ยวเราจัดให้แล้วกัน
นะครับผม
นะครับผมนะครับ
รอบเหมานะครับมูลค่ารอบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมร่วมกันทำบุญได้นะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าวัดหมดแล้วกันเนาะนะครับถือว่าได้บุญด้วยได้สนุกสนานกันด้วยแล้วกันนะครับคืนนี้กับพวกเราทีมงาน เจ ที Music แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งรีบหนีจากกันไปไหนความสนุกยังอยู่กันเต็มที่แน่นอนกับพวกเราในค่ำคืนนี้นะครับหลากหลายสไตล์หลายรูปแบบแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับด้านล่างยังไหวอยู่ไหมครับ พร้อมหรือยังครับด้านล่าง โอ้โหซ้ายมือเสียงดังมากเลยขวามือเงียบกิ๊บเลยทีเดียวเชียว
อ่านะครับเราจะจัดตามรอบที่ท่านขอผลงานเพลงที่ทุกทุกท่านขอ
ครับผม อ่า
นะครับอ่ะเริ่มจากผลงานเพลงนี้ก่อนเลยครับอ่ะไปครับในจังหวะสามชาใหญ่เริ่มจ้า ไปเรียนเชิญ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ Let's go.
ที่ทำรัก ยายลำยังยา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงน้องนำ แก้วความหลังยังจำจะสู้ทนทำเก็บคำมาหลายปี อาทุกคืนนะต้องไม่ลืมและเพลงอะไรยังทำเพลงด้วยจังหวะที่ดี ไปเฮ็ดเพื่อให้และสายเอวเมืองนี้การที่พาที่ที่ละเอสตา โอ้ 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 มีเอวใจเอวจ้า มันดีลำแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจ้า หมดเรี่ยวแรงเฝ้าทำให้ลูกของนักพัดวีเอาใจมากเป็นอาชีพที่ต้องใช้งานโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแต่แต่ก็เสียงเวลสะใจถ้าจะดูต่อไปที่คงให้เราพักผ่อน เว้เว้มา บัดนี้ ลำแกเรา ผมยาวสี เออได้เลยเด้อ มันตรงมันตรงมันเจ็บระบบระบมเร ให้มันอ่อนแรงคุยไม่ทางใจเพื่อผู้สาวสีขาวหรือทอง ไปในงานบรรดาสภาพสันและขอเธอจันไอสันโทผมสันเปิดปืนไม่สักพักแต่แค่หลับนอน ก็คงสีข้างก็คงสียอดก็อ้อยยอดแล้วแต่สีเพชรกันโลกเขาก็อยากความไม่บางใจ ให้สูงให้สักมันเอวมาเด้อสาวคอยในคือสวรรค์รับไรเอิญอายเด้อเด้อยังเธอไม่ได้ที่ทอนอายเด้อเด้ออยากเธอกอดกันกับเขา ให้ที่ทอดแม่เก่า ที่เธอได้กอดสู้ก่อนเลย เตือนอายในเด้อยามเธอเธอสวรรค์กับเขา เออชื่ออายเบาๆอะไรเด้อยามเธอมีแค่สาวเพื่อนงานการนั่งรอวันหลังเขาบอกใจเรามันไม่ฟังเป็นเป็นของคุยมันก่อนเลยไง ไอ้เงินบลาตาตาบ่ทันตัดหลังก็ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราไอ้พี่ข้าเจ้าบ้านต้องเข้ามาใน ดูแลนี่นะก็สิว่าจะต้องการแสดงที่ต้องการซ้อนแต่จะเป็น